ทรงดีท้ายไม่มีห้อยล้อเดิมขับดีเกียร์ดีเครื่องดีช่วงล่างดีใช้ชีวิตประจำวันได้
เขาใช้งานดีเกินไป
เขาใช้งานเขาใช้คนเดียวไงจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะทุกคนผมขอเลยอย่าถามว่าจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ไม่ได้
มันดีมากเลยอะ
มุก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  สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม
มุกค่ะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะ
ครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับที่เราเห็นหน้าเจ้าของกันทุกคนในเต็นท์เห็นหน้าเจ้าของหมดรถมาจอดที่เต็นท์แล้วก็เอามาขายให้เราเราไม่ได้ไปที่บ้านเขาเขามาขายที่นี่ใช่ไหม
ใช่
เป็นตากลมที่ดูดีมากล้อแม็กเดิมนะฮะไฟหน้าเนี่ยไม่ได้ขัดคันนี้นี่คือตัวอย่างของไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเอามาขายเลยเพราะอะไรเพราะว่ารถโอเคมาก
เขาดีอยู่แล้ว
นะเป็นรถคลาสสิกที่โอเคดูดีมากนะมาเริ่มจากข้างหน้ากัน
อืม
ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในใสจนสามารถเห็นด้านในได้นะ
อ่า
เราเห็นข้างในปะ
เห็น
ใสเลยใช่ปะ
ใช่ แล้วก็มาที่กระจังหน้าของเขานะคะ ซี่ๆของกระจังหน้าเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ครบทุกซี่นะคะ แล้วก็โครเมียมเนี่ยเงาวิ้งเลย
อืม
โลโก้ของเขาตรงนี้นะคะ ดาวลอย ไม่มีตำหนิ เงาวิ้งสวยมากทุกคน
แต่พี่ชอบพวกเนี้ยดูสะอาดดีสะอาดตา แล้วก็สภาพดีนะมุกนะ
ใช่
แล้วก็ตรงมุมๆเนี่ยลักยิ้มเนี่ย ไม่มีรอยเลย แล้วก็โครเมียมตรงเนี้ยอยู่ครบหมดทั้งสองชิ้นทั้งคู่นะครับ
อ่า
ก็ถือว่ารถเป็นรถที่ดีแล้วไฟสปอตไลท์ก็อยู่ครบนะกันชนหน้าไม่มีตำหนิเลยสักการนิดเดียวนะครับล้อแม็กก็ได้สเปคเดิมๆซึ่งถ้าใครชอบรถเดิมเนี่ยก็อยากให้ได้คันนี้ไปใช่ไหมไอ้หนู
อืม ใช่ แล้วก็สีของตัวรถเนี่ย มันไม่ใช่สีดำแบบดำสนิทนะคะ จะออกสีเทา เหลือบเหลือบดำเนาะพี่ดอส
ใช่
เป็นสีที่ดูผู้ดีมากๆ ผู้ดีอะ
ใช่ นะครับ ก็อย่างที่น้องเขาบอกนะฮะว่าสีก็ดูผู้ดีมากนะก็ลองมาดูสภาพด้านในแล้วคุณจะตกตะลึงมาเลย สวยแล้ว เบาะนะครับ เบาะปีกไม่มีล้ม ปีกไม่มีล้มนะพันล้มปะไม่มีล้มไม่มีขาดสีดีนะฮะแล้วก็ คอนโซล The i Wall สภาพดีมาก Airbag คู่หน้านะครับ แล้วก็ พวงมาลัย เฮ้ยพวงมาลัยก็สภาพดีนะ ใช่ปะ
ก็คือดีหมดเลย
ก็คือที่พี่ได้ยินมาเนี่ย บางคนจะบอกว่าอ่าประโยคต่อไปต้องบอกว่ารถไม่เคยใช้งานรถใช้งาน
อืม
เขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละใช้งานเขายังบอกเลยพี่คันนี้รถผมใช้งานผมก็บอกผมเข้าใจแล้วว่ารถคุณใช้งาน อย่างเงี้ยแต่ว่าดูจากสภาพดิแล้วเขาก็เขาก็บอกตรงเลยนะเพราะเขาเป็นคนตรงมากตรงเกินไปเราก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้คือรถใช้งาน ที่ถูกรักษาอย่างดี
ใช่ อืมอืม
ที่ถูกรักษาอย่างดีแสดงว่าเขาต้องเออถึง limit ไหนเนี่ยเขาจะต้องเข้าศูนย์ใหญ่เลยนะครับแล้วบางคนออกอาจจะบอกว่าเขาสปามา ผมลูบคลำทั้งคันแล้วเนี่ย ผมรู้เลยว่าไม่ได้สปามา เพราะว่าถ้าสปามามันจะออกเหนียวเหนียวหนืดหนืดหน่อยที่ผมเคยจับอะนะเหนียวเหนียวหนืดหนืดแต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยไม่เชื่อพันลองจับดู
แล้ว
มุกลองจับดู เห็นปะไม่มีความเหนียวไม่มีความอะไรเลยนะครับ
อ่า
ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ราคาก็ดีมากเดี๋ยวผมจะขอลองนั่งหน่อย
แล้วคันนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าใช่ไหมคะพี่ดอส
เย็ดเบาะปรับไฟฟ้าใช่เลย นะ
ช่วยออกสำเนียงให้มันไม่น่ากลัวได้ไหม
เย่ไหมล่ะ ให้พูดว่าเย่เลยไหม
เกลียดมากเลยแล้วคนอื่นเขาก็ดูเรา
แล้วก็เนี่ยแผงประตูพวกคุณใช้ลูกตาส่องกัน ดูดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คอนโซลหน้าบอกไปแล้วช่องแอร์พวกคุณเห็นแล้วใช่ไหมไม่มีแตกหักไม่มีทะลุนะครับแล้วก็แอร์เนี่ย เป็นแอร์ออโต้ ตรงนี้วิทยุถูกเปลี่ยนมา อันนี้ ดูดิ ดูดิดูดีป่ะมุก
ด้านหลังกว้างมากเบาะนิ่มมาก
นี่ โอเคดีมากพี่เหมือนรู้สึกเหมือนอะไรแทงมาที่ สะโพกพี่หน่อยวะ จริงๆนะเหมือนโดนลวนลามอยู่อะ จริง ใช่ครับก็ ถือว่าดูดีมากคันนี้เห็นป่ะพลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียว แล้วก็ขับดีนะอันนี้พี่ลองขับเอง
อืม
นะผมลองขับมาก่อนขับดีเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคันนี้ไปส่งโดยที่ลูกค้าไม่เห็นรถอ่ะผมโคตรสบายใจเพราะอะไรวะเพราะแม่งดีทุกอย่างไอ้ยิ้มบ้าอะไร ฮะ โอเคนะครับมาดูกันต่อตรงนี้นะครับเปิดมา ไฟติดหมดนะครับแต่ด้านนี้มันจะห้อยหน่อย นะครับกระจกไม่มีแตกหักนะครับก็เดี๋ยวพอถึงข้างหลังเมื่อไหร่เนี่ยกรรมมันจะตามทัน นะทุกคน ผมบอกเลยนะว่าตั้งแต่ผมพูด YouTube มาไม่เคยทรมานใจขนาดนี้แล้วแม่งเป็นช่องหลักไงเข้าใจว่า นะเห็นว่าไฟติดหมดใช่ปะเนี่ยไม่มีแมลงอยู่ด้านในนะครับเนี่ยพลาสติกไม่มีกรอบจนแตกหักกระจกเดิมทั้งคันนะ
จริง
โอเคอันนี้ก็ไม่มีแตกหัก น้องพันธุ์พี่เหลืออะไรไม่ได้พูดอีกปะ สติ๊กเกอร์เดิมใช่แล้วก็มีเลขตัวถังบอก หัวเกียร์กระจกไฟฟ้าอะไรดูดีแล้วนะ
หัวเกียร์สวยมาก
หัวเกียร์ เงาวิ้งเลยนะฮะหัวเกียร์เงาวิ้งหนังไม่มีแตกเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปะ นี่ กาบ กาบอยู่ครบหมดนะ ทรงดีท้ายไม่มีห้อยล้อเดิมขับดีเกียร์ดีเครื่องดีช่วงล่างดีใช้ชีวิตประจำวันได้
ร้อน
เออเสร็จแล้วมาดูแผงประตู
แล้วก็อันนี้เป็นแผงประตูด้านหลังคนขับนะคะ แผงประตูสวยมากไม่มีตำหนิเลยหนังตรงนี้ก็ไม่มีแตก แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะคะทุกคน แล้วก็นี่
อันนี้คืออะไร
อ่าที่เขี่ยบุหรี่
ถูกต้องอันนี้คือที่เขี่ยบุหรี่แบบโบราณ
อืม
สมมุติใช้เสร็จเอาไปทิ้งไม่ได้หมายถึงให้ทิ้งตรงนี้แต่ให้ถอดออกแล้วไปทิ้งขี้บุหรี่แล้วก็ล้างก่อนจะใส่ไปสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือตรงนี้ตึงมากค่ะ ตึงมากไม่เคยถูกเลาะหรือถูกถอดออกมาเพื่อเก็บงานใหม่ไม่มี ทุกคนเว้ย ผมรู้ว่าช่วงนี้ ผมได้ตากลมมาเยอะ นะครับก็ แต่คันนี้เป็นคันที่ผมรู้สึกเสียดายมากนะพวกคุณอาจจะฟังมาเยอะว่าดอนแม่งเสียดายทุกคัน <laughs> ใช่คือ ชีวิตผมคือคือ YouTube นะมันไม่สามารถเป็นอะไรได้อีกแล้วนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ได้พูดเนี่ยมันตื่นเต้นยิ่งได้เจอรถแบบนี้สภาพสวยๆเดิมๆเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกหัก ว้าวมาก สุดยอด
แล้วก็เบาะ
มันดูดีมากๆแล้วดูเบาะดิ ขนาดน้องผมเนี่ยเพิ่งเข้าไปนั่งเมื่อกี้ยังไม่มีความเหี่ยวย่นผมไม่ได้พูดคำนี้นานมากรอยรอยเหี่ยวย่นของเบาะ
อืม
ไม่ได้พูดนานเลยตรงนี้ไม่มีห้อยไม่มีห้อย แล้วก็แอร์หลังเนี่ยครบหมด
แอร์
ไม่มีแตกหักนะครับแล้วจุดสำคัญเลยก็คือตรงนี้ ที่วางแขนแล้วก็ไม่แน่ใจตรงนี้ยังเปิดได้ไหม
มันไม่มีตำหนิได้ยังไงไหนพูดสิว่าทำไม
เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าได้จากรถที่เขาใช้งานรถเก็บเนี่ยบางคันก็ไม่ได้ดีไปหมดนะแต่รถที่ใช้งานเนี่ยเหมือนคนแก่ที่เขาได้วิ่งทุกวันหรือได้เดินออกกำลังกายทุกวันเขายังแข็งแรงอยู่
เขาใช้งานดีเกินไป
เขาใช้งานเขาใช้คนเดียวไงข้างหลังไม่ได้มีคนนั่งแล้วเขาใช้ทุกวันแล้วถึง
มันดีมากเลยอะ
limit เนี่ย เขาเปลี่ยนทันทีเพราะรถมีคันเดียว มุกเข้าใจปะรถมีคันเดียวต้องรักษาให้ดีที่สุดเพราะถ้าพังมาไม่มีสำรอง
อืมฮึ
นั่นเป็นเหตุผลว่า ทำไมการที่เราซื้อรถจากคนที่ไม่ได้มีรถหลายคัน บ้างหรือว่าไม่ได้เป็นรถเก็บเนี่ย แปลกใจไหม ถ้าเรามีรถสิบคันเป็นรถเก็บเนี่ยเราจะดูครบทั้งสิบคันเนี่ยยากใช่ไหม แต่มุกเขามีรถแค่คันเดียว
ค่ะ อืม
ไม่มีรถสำรองกูต้องดูแลรถคันนี้ให้ดีที่สุดทำให้ถึงถึงถึงไม่ ถึงตัวเลขที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมีอะไรเสียนิดหน่อยเขาทำเลยเพราะถ้าเสียมากูไม่มีรถใช้ ทำให้รถคันนี้ถูกดูแลอย่างดีแม่งเอ้ยเข้าไปนั่งหน่อยดิ สบายมาก
แล้วก็หลับ
ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกปลงกับชีวิตว่ะ กับการได้นั่งรถคันนี้นะมุก พี่รู้สึกว่าพี่ควรจะ
คือ
แค่เข้าไปนั่งแล้วพูด soft ขึ้นเลยอะ
คือพอแล้วอ่ะใช่แบบ
เหมือนกินพอนเข้าไป
จะเฟดตัว ผมอยากจะเฟดตัวออกจากสงครามนี้ได้เลย ผมว่าความรุนแรงเนี่ยไม่ไม่ใช่ เป้าหมายของชีวิตเราเลยนะ ผมตัดสินใจแล้ว เราจะไม่ยึดหัวเมืองไหนอีกแล้ว
อืม
เราจะปล่อยทุกเมืองให้เป็นอิสระเข้าใจปะ
อ่ะงั้นลองลงมาก่อนจะได้รู้ว่า คิดแบบนั้นไหม
อะไรนะ
ลองลงจากรถคันนี้ก่อน
ลงยังไง
มันอาจจะเป็นรถอาถรรพ์หรือเปล่าแบบขึ้นไปก็ใจเย็น
เออขึ้นไปแล้วใจเย็น ออกมาคือพร้อมสงคราม
นึกถึง นึกถึงสมัยใหม่เหมือนเขารู้งานเพราะเขาเข้าไปพร้อมพี่ทุกอย่างซอฟต์ลงหมดเหมือนเพลงเต้นบีทแรงๆแล้วพอปรับมาก็ เคยดูปะคลิปที่แบบเบสตึงตึงตึงเนี่ยแล้วพอปรับบีทลงก็เต้น เคยเต้นในผับอย่างนี้ปะ เคยปะเราเคยปะ เคยไหม
โอ้
โอเคมาตรงนี้ ไฟท้ายแบบสโมก อันนี้คือเห็นปะสวยปะเหมือนป้ายแดงสวยมากแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในยังไงก็ต้องขอพูดหน่อยอันนี้รมดำแท้ไม่ได้ไปติดฟิล์มมาเลยนะ
สวย
ดูดีมากดูดีมากดูบั้นท้ายเขาสิเห็นปะ โอ้
อวบอิ่ม
สุดยอดไปเลย นะครับ
โลโก้โลโก้
โลโก้ เงาวิ้ง อี สองสามศูนย์ หน้านี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ใช้ได้
อวบอิ่ม
เยี่ยม ดูดีมาก
มันแน่น
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่ามุก
โห คลีนมาก
คลีนไม่พอเห็นตรงนี้ปะไม่มีตำหนิ
อ่าฮะ
ไม่มีตำหนินะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้ยังไงก็ ก็เท่านั้นอะ กลับจากเครื่องบินมาปึ้งลากเพราะกระเป๋าหนักเกินแต่นี่ไม่มี
อืม
แม่แรง บล็อกขันล้อ ยางอะไหล่ที่ล็อกยางอะไหล่อยู่ครบตรงนี้สะอาดเอี่ยม
อืม
เห็นปะ อยู่ รถไม่มีชนหนัก
อืม สุดยอดเลย
ยอด นะครับ
แต่สีรถคันนี้สวยมากเลย
สวยแล้วเงาเราไม่ได้เงาเพราะว่าเลนขัด แต่ว่าเขาเงาเขาสะอาดมาจากลูกค้าเก่าก็อย่างที่พี่บอกพี่เพิ่งคิดทฤษฎีใหม่ได้คุณมีรถคันเดียว
อืม
รถพังไม่ได้ต้องดูแลเผลอๆยังไม่ถึงกำหนดมีอะไรนิดหน่อยเขาเปลี่ยนแล้วเขาดูแลแล้ว
อืม
แต่คนที่สะสมรถเยอะ เราอาจจะมองกลับกันเขาจะดูแลให้ไหวยังไงเขาต้องดูแลแค่คันโปรดเขา
อืม
หรือใครที่มีรถสำรองเฮ้ยค่อยเปลี่ยนกูมีสำรองคันนี้แต่คนที่มีคนเดียว แม่งโคตรน่าซื้อแล้วหลังจากนี้เราจะเปลี่ยนการซื้อรถแบบนี้ เห็นปะดูดีมาก ว้าว
สวยมากสวยมาก
ผมรู้เลยว่า รอบนี้เนี่ยผมจะโดนด่ากระเจิงเพราะอวยเกินนะครับแต่ผมไม่แคร์ช่างหัวแม่งเดี๋ยววะ
แต่ถ้าไม่เชื่อเข้ามาดูเอง
ดูดิ ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมถ้าใครดูด ถ้าใครดูดบุหรี่อ่ะอย่างเงี้ย ดูดเสร็จแล้วเอาไปทิ้งใช่ไหม
ดูดยังไงนะ
ดูดอย่างเงี้ย ทิ้งขี้บุหรี่เสร็จตรงนี้อย่าทิ้ง
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ดูดยังไงนะ
อย่างนี้ ใช่
ไงสาธิตได้ยังไง บุหรี่เขาดูจะใหญ่เกินนะพี่หน่อย
เหี้ย ชิบหายแล้วแม่งเป็น vlog ที่แบบไม่ใช่ vlog แบบ minimal vlog ที่แบบให้เห็นความ dark ของมนุษย์ใช่ปะให้เห็นความ dark ของมนุษย์กลุ่มนี้ ดูดิเห็นปะขนาดมุกเคยนั่งมาก่อนเมื่อกี้ เบาะยังไม่มีขาดเลย
อย่างกับมุกนั่งมาแล้วยี่สิบปี
แล้วดูพลาสติกดูพลาสติกตรงนี้ พลาสติกไม่มีแตกหัก
แน่นมาก
จริง
เต็มสูบ
ใช่ เคยอ่านหนังสือนี่ปะ เบื้องลึกของมนุษย์ <laughs> ดูดิ immortal มาก แม่งโคตรโตเกียวบานาน่าเลยคันนี้ ดูมันเป็นภาษาภาษาอังกฤษนะครับ
ได้ยินว่า tomato มาก แม่งโคตรโตเกียวบานาน่าเลยคันนี้
คือแบบ ปีกอะไรไม่มีล้มเลยเห็นปะเห็นปะ ตรงนี้ไม่มีหัก ตรงเยี่ยงสะอาดเข้าไปดูข้างใน โอเค ต่อไปก่อนที่เราจะฝึกมุกขับรถเนี่ย มุกไปเปิดฝากระโปรงก่อน มาระหว่างที่มุกเปิดฝากระโปรงเรามาดูรอบคันกัน ดูดีมาก ตัวนี้เป็นตัว Elegant นะครับ เอาจริงนะพัน ไม่ว่ารถรุ่นไหนเนี่ย ถ้าเขารักษาเนี่ย ส่วนใหญ่ดูดีไปหมดนะมุกไม่ว่ารุ่นไหนลองสังเกตนะ
อืม
ไม่ว่ารุ่นไหนถ้าเกิดดูแลดีๆเนี่ยเดิมๆสวยๆเนี่ย ไม่ว่ารุ่นไหนมีเสน่ห์หมดเลยนะ อย่างเช่นคันนี้พี่ประทับใจไฟเขามากเห็นปะ
เดี๋ยวนะ
เห็นเห็นถึงด้านใน นะครับก็อันนี้คือเครื่องเดิมๆของเขาเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าเปิดแค่นี้ไม่พอเดี๋ยวพี่จะโชว์อะไรให้ดูแต่พันกับมุกน่าจะเห็นบ่อย
กดตุ่มใช่ไหมคะ
อะไรนะ
กดตุ่มส้ม
กดตุ่มส้มใช่นะครับทุกคนให้มากดตุ่มส้มตรงนี้ นะครับ โอเค บรรเลงเลย
อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องเดิมๆของเขานะคะทุกคน สภาพแบบนี้ถือว่าสวยมาก คันนี้ปีอะไรนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหก ใช่ไหม
ถูกต้อง
สภาพดูสภาพ
ปีเก้าหก แล้วบางคนอาจจะกังวล อันนี้ผมบอกมาประมาณ ห้าหก ปีแล้ว เป็นปกติที่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเคลือบเป็นเคลือบของเขาแล้วมันเริ่มมีอายุ แต่ข้อดีก็คืออย่างน้อยคุณก็ได้รู้สึกว่าไม่มีใครมาย้อมคุณนะ อันนี้ต้องมีแทบจะทุกคันเลย
อืม
บางครั้งเนี่ยฝาคันไหนโก่งเนี่ย ตรงเนี้ยฝาอันนี้นะ ฝาอันนี้ไม่ใช่ฝาโก่งที่รถหม้อน้ำเลยนะนะ เรายังต้องซื้อมาเพื่อให้สวย แต่หลังๆ เราไม่เคยได้ซื้อเลย เพราะว่ารถรุ่นนี้เราไม่ได้ขายแล้วนะครับ เราเพิ่งมาดูอันนี้โอเคฝาสวย ตรงนี้สวยดูดีเห็นป่ะไม่ได้ลงน้ำไม่ลงน้ำยาเงาไม่เชื่อคุณมาขูดดู
อืม
นี่แผ่นคอมพิวเตอร์
อืม
นะครับ แล้วก็จุดต่างๆเนี่ยเยี่ยมมากนะก็สำหรับคันนี้เนี่ย ผมไม่สนว่ากูรูท่านไหนหรือใครจะให้กี่ดาว แต่ผมแม่งให้แม่งร้อยยี่สิบกะโหลก เราจะไม่ใช้คำว่าดาว เราจะใช้คำว่ากะโหลก
เพราะมันโหดมากเนาะ
ต่อไปนี้
มันเป็นความสวยที่โหดมาก
ใช่ ผมให้กะโหลกเลยร้อยยี่สิบกะโหลกนะครับสำหรับคันนี้ซึ่งโคตรดูดีดีทุกอย่าง มันพร้อมใช้งานชีวิตประจำวันและพร้อมเก็บ แล้วก็ถ้าใครจะเอาไปแต่งเนี่ย เปลี่ยนล้อกดลงจบ
อืม
อย่าลืมเก็บล้อเดิมๆไว้ เพราะอะไร เพราะว่ามันหายาก แล้วก็บางคนอาจจะตีราคาล้อคุณไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าพอเอาไปขายต่อเนี่ยโคตรแพงบางครั้งหาไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
เก็บไว้ดีกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
มันมันคุ้มกว่า
ถูกต้อง แต่ถ้าทางที่ดีจริงๆนะ อย่าไปแต่งอย่าไปแตะอะไรเลย ปล่อยให้เขาคลีนอยู่อย่างนี้ แล้วถ้าใครบอกว่าคุณครับ ผมทำเป็นอาชีพอะไรนะแอดมิน ผมทำเป็นอาชีพเอ่อรปภผมเข็นผลไม้ขาย ผมเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ผมเป็นดาราตัวประกอบ ผมไม่กล้าขับรถเบนซ์ไป ผมอยากจะบอกคุณว่าเบนซ์คันนี้นะครับเอ่อคนอาจจะมองว่าหรูหราแต่ว่ามันก็หรูจริงแต่ราคาผมมั่นใจว่าหลายคนเอื้อมถึงแน่ เพราะราคาแค่แสนเท่าไหร่
หนึ่งสี่เจ็ด
แสน เท่าไหร่นะ ไม่ได้ยิน
หนึ่งสี่เจ็ด
ราคาประมาณหนึ่งแสนเท่าไหร่นะ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งแสนตืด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 นะครับผมก็ผมหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ได้รับประสบการณ์ และได้ได้ราคาที่ถูกไปใช่ไหมก็ถ้าใครอยากได้คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ เพราะราคาเนี่ยราคาสดเพียงหนึ่งแสนตืดตืดตืดเท่านั้นนะครับทุกคนก็ ก็หวังว่า เท่าไหร่นะ
หนึ่งสี่เจ็ด
โอเค ราคาอยู่ที่สนใจโทรมาที่ at sign ดี ดี สามสี่ หรือสนใจโทรมาที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครเลยเนี่ย สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้ หนึ่งเก้าแปดเก้าแปดห้าพี่พันอะไร
ดี
พันรัตน์หนึ่งเก้า
เก้า
เก้า
เก้าเก้า เพราะว่าคันนี้ราคา
เก้าครับ
เพราะว่าคันนี้ราคา หนึ่งสี่เจ็ด
คันนี้เนี่ย ราคา ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน
อืม
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อน
ให้เขาพัก
ก็คือ สำหรับใครที่สนใจรถเบนซ์คันไหนเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พัน
ดี
พันรัตน์หนึ่ง เก้า เก้า เก้าครับ โอเคก็ผมรู้ว่าคันนี้มันดูสวยนะ
อืม
พร้อมใช้งานสภาพภายในดีไม่เคยกลัวเลยที่จะไปส่งต่างจังหวัด
ช่วงล่างก็ดี
ไม่เคยกลัวเลยที่จะไปส่งต่างจังหวัด โดยที่ลูกค้ายังไม่เห็นรถผมไม่เคยกลัวเลยตอนนี้รถทุกคันในเต็นท์พี่แม่งไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะรถของผมแม่งดีทุกอย่าง
อืม เพราะมันไม่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาก็ ก็ติดต่อมาหาพี่ดอนเลยเดี๋ยวเขาเคลียร์โอ้ยน่าเกลียดมาก เพราะอย่างเงี้ย ไม่เห็นเพราะเพราะมันแอบมุมไงเขาอย่างเงี้ยใส่
ราคานะครับ เป็นราคาสดใช่ไหม จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะทุกคนผมขอเลยอย่าถามว่าจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่
ไม่ได้
ผ่อนเท่าไหร่ไม่ได้ นะครับก็ เอ็ดเวิร์ดสบายดีนะ เอสเตอร์ปะ กับอีกธงชื่ออะไรอะ ชาลอต
แต่ราคาเมื่อไหร่
ชาญวุฒิใช่ไหมถ้าชื่อไทย ชา
อืม เราสบายดี
ก็นะครับก็คือแมวของเขาสบายดี แมวเขาสบายดี หมาผมก็เพิ่งทรพีแม่ไป กัดแม่ตัวเองนะครับนะซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไร เราควรจะจบได้แล้วเพราะว่า มันมีงานเยอะที่ต้องทำบอกราคาไปเลย
คันนี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งแสน อะไรมาขายพี่ดอส
น่าจะ หวย
หวยเหรอ
หวยขายหวย สลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้ย อะไรมาขายไม่รู้ทุกคน
น้ำแข็งใสว่ะ จะได้ซื้อไอติมไปแล้ว
เราเรามีชา
เออเรามีของกินแล้ว ก็นะครับราคาอยู่ที่
หนึ่งแสน แต่ก็อยากกินไอ้นี่นะ น้ำแข็งใสใส่เม็ดแมงลักอะ
พี่ด้วยใส่รสมะลิ หรือไม่ก็น้ำเหลืองอ่ะมีใครชอบน้ำแข็งใสใส่น้ำเหลืองบ้างพี่ชอบ
อ๋อ ไม่มุกชอบกินน้ำแข็งใสน้ำแดง ขนมปังลูกชิด แล้วก็วุ้นมะพร้าวใช่ไหมแล้วก็ใส่เม็ดแมงลักทุกคน
ลูกชิ้น
ลูกชิด
ลูกชิ้น ก็ อันนี้ของจริงแล้ว มาที่รถ ของจริงแล้ว ไม่ใช่เรายืนตรงนั้นไหมอันนี้ของจริง มุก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  พอแล้ว พอเรามีอีกหลายคัน บล็อกเราถ่ายยังไม่เสร็จกันเลย คันนี้ราคาแสนสี่หมื่น เจ็ดพันบาทเท่านั้นโอ้โหราคาเนี่ยดีใช่ไหม ราคาดีมากนะครับก็
กว่าจะบอกก็หายตื่นเต้นไปแล้ว
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาดูคันนี้แต่ว่าไม่ต้องเขียนราคาไว้ในหัวข้อคลิปนะ มันลุ้นดี นับก็ลองกอดูเอาเป็นการกอสุ่มมีแต่กล่องสุ่มคุณต้องกอสุ่มหาราคาเอา
อืม ต้องไหวไปอะ
ไม่ใช่ ก็ผมขอบคุณทุกคนที่เหนื่อยมากับผมแล้วก็เรามีรางวัลพิเศษให้ว่าสำหรับใครที่มาที่เต็นท์น่ะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะมาดูคันไหนไม่ต้องคันนี้ก็ได้แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณสามารถบอกรายละเอียดหมดว่าเราบอกราคาจริงๆไว้ที่นาทีที่เท่าไหร่วินาทีที่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
เอารางวัลจากพี่ไปเลย
แต่ยังไม่บอกหรอกเพราะว่า
เอารางวัลคืออะไรปะคือเสื้อสมาชิก member ดีพนรัตน์ของแท้ที่ไม่ได้ถูกซักจากผม
เอาโลกาหัน
อ๋อ โลกอาหารให้พัน พันบอกแล้ว ครึ่งบ้านครึ่งบ้านไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ครึ่งบ้านพันคือโลก ครับ
โลหรือเหรียญ
ก็ ประมาณนี้รู้ราคากันแล้ว แล้วก็ย้ำอีกครั้งสนใจโทรหาพี่สุพันธ์ The Killer of Chairman ของเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์ หนึ่ง เก้า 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 วันนี้ก็ มุก วันนี้พวกเราจะขอลาไปเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ไปเว้ย